สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะครับ ผมมีวิธีนะครับผม สี่วิธีนะครับ เลี้ยงหนูอย่างไรนะครับ ให้โตไวนะครับ หนึ่งโลครึ่ง สองโลขึ้นไปนะครับ เลี้ยงอย่างไรนะครับ สี่เคล็ดลับนะครับ มาแนะนำมาบอกพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่านะครับ หนูนะครับ <coughs> อ่า หนูนะครับ อ่า ถ้าพูดถึงนะครับ สายพันธุ์หนูนะครับ ไม่ว่าภาคไหนนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มันจะต่างที่ภูมิภาคนะครับ หนูนะครับ เขาบอกว่าตามนะครับ หนูจะมีหนูพุก หนูแผง หนูนาของเรานี่แหละครับผม อ่า แล้วกับภูมิภาคนะครับ อากาศนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ผมมีนะครับสี่นะครับ เทคนิคนะครับ เลี้ยงอย่างไรให้โตไวนะครับ น้ำหนักดีนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับ อาหารนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับ อาหารนะครับผม โปรตีนต้องสูงนะครับ ถ้าเลี้ยงนะครับ อาหารเนี่ยครับ ถ้าเลี้ยงโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยคือต้องเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ หนูท่านนะครับ จะแปลกตาแล้วน้ำหนักดีแน่นอนนะครับผม อันดับที่สองนะครับผม ข้อที่สองนะครับ อาหารเสริมนะครับผม อาหารเสริมก็อย่าขาดนะครับ เรื่องอาหารเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันอ้อยข้าวโพด อ่า ข้าวเปลือกนะครับ หญ้าเนเปียนะครับ ก็ควรให้เขาเป็นประจำนะครับผม ทำไมถึงต้องให้เขานะครับผม เพราะว่านะครับ หนูนะครับ เขาเป็นสัตว์ฟันแทะนะครับผม ก็ต้องให้เขามีอะไรที่แทะนะครับ เขาจะได้ฟันแข็งแรง แล้วก็จะเคี้ยวอาหาร คือขบเคี้ยวนะครับได้นะครับ เขาก็จะเจริญพันธุ์ได้ดีนะครับ ข้อที่สามนะครับผมนะฮะ ข้อที่สามนะครับ บ่อเลี้ยงหนูนะครับ บ่อเลี้ยงหนูนะครับ ผมนะฮะ เรานะครับ ทำไมต้องยกข้อ ข้อนี้บ่อ บ่อเลี้ยงหนูนะครับ ขึ้นมาครับ บ่อเลี้ยงหนูนะฮะ ต้องนะฮะ ห้ามมีหนูที่เยอะจนเกินไปนะครับผมต้องมีหนูในปริมาณที่เหมาะสมในการเลี้ยงหนูแต่ละบ่อนะครับผมอ่านะครับ อ่าเขาถึงจะโตนะครับ ได้นะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบบ่อเล็กๆเลี้ยง <coughs> เป็นร้อยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือสำคัญที่สุดนะครับผม อ่าไม่น้อยกันเลยครับสำคัญมากนะฮะโอเคนะ ข้อที่สี่นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ที่จะ เอาเขามาเป็นพันธุ์นะครับผม ผมไม่ได้ ว่าจะเอาสายนั้นสายนี้นะครับผมแค่บอกว่า พ่อแม่พันธุ์หนูนะครับต้องดูว่า โครงสร้างเขาใหญ่ไหมนะครับ ถ้าเป็นพ่อหนูพ่อพันธุ์หนูนะครับอ่าหนูนะครับเขาเรียกว่าต้องหางใหญ่นะครับโครงสร้างหางนะครับเขาก็จะรับไปไปกับกระดูกสันหลังเขานะครับ หางใหญ่นะครับ อ่าหางใหญ่ไข่ร่อนครับตัวผู้นะครับตัวเมียนะครับลักษณะ ก็จะรองลงมา กับตัวผู้นะครับอันนี้นะครับก็เลือกดูนะครับ อ่าพ่อพันธุ์แล้วนะครับเราก็จะมานี่ครับเราก็จะมาเลี้ยงดูอ่า ให้อาหารย้อนไปข้อหนึ่งนะครับให้อาหารนะฮะแล้วก็อาหารเสริมเขานะครับอ่าแล้วก็ การเลี้ยงดูแลเขานะครับสุดท้ายนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงอะไรนะครับผมถ้าเราใส่ใจนะครับ คือ เราใส่ใจ เราตั้งใจนะครับ ไม่เลี้ยงแล้วปล่อยทิ้งนะครับก็บอกว่าหนูไม่โตนะครับอ่า เลี้ยงแล้ว ไม่ใส่ใจนะครับ ก็บอกว่าหนูไม่โตนะครับทุกอย่างนะครับไม่ว่าอะไรนะครับ ต้องใส่ใจเขานะครับอ่าหนูเขาก็เหมือน ลูกนี่แหละครับถ้าเราเลี้ยงลูกไม่ดีนะครับลูกก็จะเป็นคนที่ไม่ดีถูกไหมครับถ้าเราสอนลูกดีลูกก็จะเป็นคนดี ก็ประมาณนี้ไม่ว่าทำอะไรก็ช่างนะครับทุกอย่างนะครับต้องใส่ใจถึงแม้จะเป็นอาชีพเสริมของทุกๆท่านหรือว่าเป็นอาชีพหลักของใครก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นผมก็ยึดถือเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับผมอ่านะครับผมก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผม พี่น้องถ้าเป็นอาชีพเสริมก็ต้องดูแลเขาเช่นกันนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ถ้าหนูขาดอาหารหนึ่งวันนะครับนั่นไงก็คือ โปรตีน ถ้าหนูขาดอาหารแค่หนึ่งวันสมมุตินะครับหนึ่งวันนะครับการเจริญเติบโตเขาก็จะช้าลงนะฮะอ่า เราควรนะครับต้อง อ่าดูแลเอาใจใส่เขานะครับให้ อ่าโตไวถ้าอยากเลี้ยงหนูให้มีน้ำหนักดีโตไวสองอ่าหนึ่งโลขึ้นโลครึ่งขึ้นไปสองโลเหมือนอ่าที่เห็น ตามที่ในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับถ้าอยากทำเช่นนั้น ก็ลองไปพัฒนาแบบนี้ดูนะครับผม เลี้ยงนะครับ สุดท้ายจริงๆครับ เลี้ยงนะครับ เอาใจใส่ดูแลนะครับ ความสะอาดสำคัญอาหารนะครับผม เป็นที่หนึ่งเลยนะครับอ่าอย่าขาดอาหารเสริมด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับ เป็นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่ให้พี่น้องนะครับ ไม่อยากเลี้ยงหนู แต่อยากมีอาชีพเสริมนะครับ ถึงอยากเลี้ยงนะครับ แต่ไม่มีที่เลี้ยงนะครับ บ้านอยู่ในตัวเมืองนะครับ ไม่มีบริเวณเลี้ยงหนูนะครับ เรามีอาชีพธุรกิจแฟรนไชส์นะครับหนูอบโอ่งให้ทุกท่านได้ไปสร้างอาชีพนะครับ สร้างครอบครัวเลี้ยงครอบครัวนะครับ ผมจะทิ้งวิดีโอไว้ท้ายคลิปนะครับ สุดท้ายจริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ